น้ำท่วมแต่เจ้านะนั่นนะแต่คืนนี่นะเสียงกองเสียงกองแห่ทึดๆบ้านไหได้ยินเจ้า บ้านไหว่าวัดยังหลวงนี่เขามีอย่างเขาบอกเขาเอ๊ะ ได้ยินเสียงกองเสียงกองแห่มาเมื่อคืนนี่นะเจ้า บ้านไหว่ากูเตือนนี่มันเป็นวัดปีวัดน้องลูกมันจะต้องบอกกัน
ต้องบอกกัน
แล้วพอแจ้งมาได้ยินว่าน้ำท่วมบ้านยังหลวงแล้วพอพระเจ้าหลวงลงเนี่ยเขาถาม เปิ้นเอาพระเจ้าหลวงลงที่แม่ว่านี่นะ เขาถามว่า น้ำท่วมเนี่ยพระเจ้าหลวงอย่างมาช่วย อย่างมาช่วยพระเจ้าหลวงบอกว่าถ้ามาช่วยเนี่ยเขาตายหมด
ตายกันเมื่อคืนนี้
เปิ้นว่าแห่กองแห่กองมาทื่อๆสูงอย่างมาได้ยินเอง มันก็คือตัวเองมันหายบอกเขาว่า คือย้ายจากเข้ามาแล้วมาจากสถานที่มาจากตรงนี้จะถือว่าโรงเรียนบริการ แต่ครูไม่ได้เก็บรูป แม่ก็ได้สนใจ ว่า เขาเข้าเราก็ได้สนใจ
จริงเราส่งรูปให้ได้
ส่งให้แล้วค่ะ
ส่งให้ได้
แม่ขอกับอาจารย์
เอาของได้
เจ้า
คราวที่แล้วมาก็ถ่ายไว้เยอะ
เจ้า มาถึงไปส่ง วันนี้กึ๊ด จะอื่นโอ้เขาก็จะเอาหลักฐาน
ก็ยังดีมีตัวให้
เจ้า
นัดกันได้อะไรกันได้
ก็ สุดท้ายก็คือทำหลักฐานย้อนหลัง
ใช่
งานที่ทำไปแล้วแต่ไม่มีหลักฐานเนี่ยก็ทำหลักฐานย้อนหลังซึ่งก็
ใช่